สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องพื้นเอียงนะครับ ซึ่งจากรูปมีมวล m วางอยู่บนพื้นเอียงทำมุมซีตากับแนวระดับ เนื่องจาก m เนี่ยจะมีแรงดึงดูดของโลกกระทำในแนวดิ่ง ก็จะได้เป็นทิศทางดังรูปลูกศรสีดำนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับ mg แต่เมื่อเราวิเคราะห์ดูมุมนะครับอันนี้มุมซีตาเนื่องจากเส้นนี้ตั้งฉากกับเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ตั้งฉากกับเส้นของลูกศรนี้ ดังนั้นจะได้มุมตัวนี้เท่ากับมุมซีตาซึ่งเป็นมุมเดียวกัน ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับซีตานั่นเองตรงนี้จากนั้นเราก็แตกแรง mg sin ซีตาให้อยู่ในแนวแกน x ก็จะกลายเป็นถ้าแตกในมุมจะเป็น sin นะครับ คือเส้นสีฟ้านี้จะกลายเป็น mg sin ซีตาจากนั้นถ้าแตกทับมุมให้อยู่ในแนวตั้งฉากกับแนวของพื้นเอียง จะได้เป็นเส้นสีฟ้าเส้นนี้เป็น mg cos ซีตาซึ่งจากการวิเคราะห์ถ้าต้องการหาแรงปฏิกิริยา n เนี่ย เนื่องจากในแนวแกน y เนี่ยวัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงครับ ถ้าจากวิเคราะห์ก็คือจากซิกมา fy เท่ากับ 0 เราก็จะได้กลายเป็น n ลบ mg cos ซีตาเท่ากับ 0 ซึ่งเราจะได้แรงปฏิกิริยา n เท่ากับ mg cos ซีตาอันนี้เป็นแรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นบนพื้นเอียงครับ เราก็ได้สมการความสัมพันธ์ของแรง n ส่วนในแนวแรงการเคลื่อนที่ตามพื้นเอียงคือแรงนี้ครับ mg sin ซีตาถ้าไม่มีแรงเสียดทานกระทำกับนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง เราก็ใช้กฎของนิวตันเหมือนเดิมนะครับซิกมา F แต่คราวนี้วัตถุแรง F เนื่องจากวัตถุมีการเคลื่อนที่นะครับ F นี้เกิดจาก mg sin ซีตาเท่ากับ ma เราก็ m ก็ตัด m ได้นะครับ นั้นจากสมการนี้เราจะได้ความเร่งของการเคลื่อนที่บนพื้นเอียง ในกรณีที่ไม่มีแรงเสียดทานนะ A จะเท่ากับ g sin ซีตานั่นเองครับนี้เรามาดูตัวอย่างครับเรื่องของพื้นเอียง วัตถุวางพื้นเอียงลื่นไม่มีแรงเสียดทาน จะมีความเร่งเท่าใด และแรงปฏิกิริยาที่กระทำกับมวลมีค่าเท่าใด จากการที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ ถ้าพื้นเอียงทำมุมนี้เราก็สามารถหาแรงตรงนี้ได้เท่ากับ mg sin ซีตาความเร่งเท่าใดเราก็หา a จากสมการวิเคราะห์เมื่อกี้ครับได้เป็น a เท่ากับเราเขียนเดิมก็ได้ครับเหมือนเมื่อกี้ซิกมา fx เท่ากับ ma ก็จะกลายเป็น mg sin 30 ครับ sin 30 เท่ากับ ma m ตัด m ครับ a เท่ากับ g sin theta g ก็ g sin 30 sin 30 เท่ากับ1ส่วน2 g มีค่าเท่ากับ 10 แล้วก็แทนไปเลยนะครับ 50 1ส่วน2นั้นได้ความเร่ง a เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วนต้องการหาแรงปฏิกิริยาที่พื้นเอียงกระทำกับวัตถุหาแรง N ตัวนี้ จากการเราวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ เราได้ mg พอแตกแบบนี้จะกลายเป็น mg cos theta cos theta อันนี้เป็น n เราก็จะได้กลายเป็น sigma fy เท่ากับ 0 เพราะว่าไม่มีการเคลื่อนที่แนวแกน y fy เท่ากับ 0 ก็ n ลบ mg cos theta เท่ากับ 0 ย้ายข้างไปก็เป็น n เท่ากับ mg cos theta นี้ cos theta นะครับ cos theta ก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ m เป็น 2 g เป็น 10 cos 30 ก็ รูท3ส่วน2ตัดก็ได้เป็นเท่ากับ 10 รูท2นิวตันนะครับ ข้อตอบครับอันนี้พื้นเอียงแบบง่ายๆนะครับที่แรงเสียดทาน วันนี้ก็ผมก็จบการนำเสนอเรื่องพื้นเอียงแบบง่ายๆไว้แค่นี้ก่อนครับ